คุณผู้ชมคุณผู้ฟังครับชอบทานบุฟเฟ่ต์ไหมครับวันนี้นะครับทนายรณรงค์จะพามาคุยกันเกี่ยวกับประเด็นดังกล่าวนะครับในกรณีเกี่ยวกับบุฟเฟ่ต์การรีวิวบุฟเฟ่ต์ครับสืบเนื่องมาจากในร้าน Wisdom International Buffet นะครับเป็นร้านอาหารชื่อดังอยู่แถวสยามสแควร์นะเป็นอาหารแบบเกรดพรีเมียมแต่ในราคาที่หลักพันหรือ 999 บาท ถ้าจะทานสามารถไปได้นะครับโดยร้านนี้ออกมาโพสต์นะครับบอกว่าได้มีบุคคลส่ง inbox เข้ามาบอกว่าต้องการขอบัตรทานบุฟเฟ่ต์ฟรีเพิ่มคือจากเดิมนะครับร้านให้ไปแล้ว8ใบแต่คนที่มาทานเนี่ยบอกว่าขอเพิ่มอีก2ใบเพราะว่าเขามากัน4คนแต่เขามีบัตรแค่2ใบโดยบอกว่าตัวเองเนี่ยเป็นคนจากกลุ่มใน Facebook ซึ่งเป็นกลุ่มที่มีฐานคนตามอยู่ประมาณหลักล้านชื่อกลุ่มนะครับกลุ่มคนรักบุฟเฟ่วงเล็บบุฟเฟ่ lover นะฮะผมเข้าไปดูแล้วเมื่อวานนี้ก็เป็นเขาก็จะเป็นกลุ่มที่มารีวิวว่าตรงไหนที่มีบุฟเฟ่น่าทานแล้วก็ถ่ายรูปอาจจะเป็น user customer ก็คือผู้บริโภคเนี่ยมารีวิวเองนะผมเห็นแล้วก็อยากเข้าไปทานเหมือนกันนะแต่ปรากฏว่ามันมีแชทหลุดออกมาครับโดยทางร้านเนี่ยบอกว่าคนที่เขาอ้างว่าเขามาจากกลุ่มนี้เนี่ยกลุ่มคนรักบุฟเฟ่เนี่ยบอกว่าถ้าคุณไม่ให้บัตรผมอีก2ใบให้ผมทานฟรีเนี่ยผมจะแบนร้านคุณผมจะแบนร้านคุณออกจากกลุ่มหลังจากนั้นทางร้านก็ตอบโต้บอกว่าขอสอบถามไปยังสำนักงานใหญ่ก่อนพอสอบถามไปแล้วก็ยืนยันบอกคำตอบเดิมว่าต้องจ่ายเงินเรื่องนี้กลายเป็นเรื่องร้อนฉ่าในโลกออนไลน์นะดราม่าดิกเอามาแชร์ทำให้ผมต้องมานั่งดูตอนดึกดื่นๆนะเกี่ยวกับอาหารการกิน ในมือผมเนี่ยนะครับก็จะมีการแชทคุยกันซึ่งทางแอดมินของเพจของร้านเนี่ยเขาก็จะเซ็นเซอร์ว่าใครบ้างนะก็จะมีหลายๆอย่างนะเนี่ยบอกว่าคนในกลุ่มคนรักบุฟเฟ่เขาบอกว่าผมตั้งใจมารีวิวถ้ารีวิวด้วยเสียเงินด้วยผมจะรีวิวทำไมก็บอกกันตรงๆอย่างนี้เลยนะแล้วก็มีการตำหนิกันนะเรื่องการบริการนะเนี่ยมีหลายๆอย่างที่น่าสนใจนะจนสุดท้ายนะครับทางกลุ่มคนรักบุฟเฟ่เนี่ยแอดมินนะครับเขาชื่อว่าแอดมินน้ำหวานก็ออกมาตอบทางลูกเพจแล้วก็กลุ่มคนรักบุฟเฟ่นะครับบอกว่าก่อนอื่นฮะต้องกราบขออภัยทางร้าน Wisdom International Buffet เป็นอย่างสูงต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในฐานะเจ้าของกลุ่มหลังจากได้รับทราบเรื่องดังกล่าวก็ไม่ได้นิ่งนอนใจขอชี้แจงว่าทางกลุ่มไม่มีนโยบายแบนร้านใดๆหรือชักชวนให้สมาชิกกลุ่มแบนร้านใดๆรวมทั้งให้ข่มขู่ร้านใดๆก็ตามแต่นี่คือคำชี้แจงนะครับแล้วก็สุดท้ายก็คือได้ไล่แอดมินที่ไปขอบัตรฟรีเขาออกจากแอดมินไปแล้วนะหลังจากนั้นครับก็มีคำถามที่น่าสนใจว่าในแง่มุมทางกฎหมายคุณผู้ชมคุณผู้ฟังครับการทำแบบนี้เป็นความผิดทางกฎหมายไหมเอาบัตรมาไม่เอาบัตรมาเดี๋ยวแบนร้านนะนี่ทนายคู่ใจนี่มีคนตามเป็นล้านนะคน subscribe อีกหลายแสนถ้าไม่อยากโดนแบนจากทางเพจทนายคู่ใจเอาบัตรฟรีมาเอาบัตรฟรีมาคำถามที่น่าสนใจคือในแง่มุมทางกฎหมายครับผมไปค้นมาปรากฏว่าประมวลกฎหมายอาญานะครับมาตรา 337 ผู้ใดข่มขืนใจผู้อื่นให้ยอมหรือยอมให้หรือยอมจะให้ตนเองหรือผู้อื่นได้รับประโยชน์ในลักษณะที่เป็นทรัพย์สินโดยใช้กำลังขู่เข็นประทุษร้ายหรือโดยขู่เข็นว่าจะทำอันตรายต่อชีวิตร่างกายเสรีภาพชื่อเสียงของร้านนะฮะชื่อเสียงของร้านหรือทรัพย์สินของผู้ถูกขู่เข็นหรือของบุคคลที่3ระวังโทษจำคุกไม่เกิน5ปีปรับไม่เกิน 100,000 บาทเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับมีแนวตัดสินของศาลฎีกากรณีหนึ่งน่าสนใจครับน่าสนใจตรงที่ว่าฎีกาที่ 2263/2551 เกี่ยวกับกรณีของการเอารถไปจอดแล้วมีคนเก็บค่าจอดรถมาขู่ว่าถ้าไม่จ่ายค่าจอดรถจะทำลายทรัพย์จะพยายามตบผู้เสียหายไม่ยอมจ่ายศาลฎีกาบอกว่านี่เป็นความผิดฐานพยายามกรรโชกทรัพย์พยายามกรรโชกทรัพย์รับโทษ2ใน3ต้องบอกอย่างหนึ่งครับว่าการไปขู่เขาว่าจะทำให้ร้านเขาเสียหายว่าจะแบนทำให้ร้านเขาเสียชื่อเสียงเอาตรงๆเลยก็คือถ้าเกิดแบนขึ้นมาเนี่ยร้านจะต้องเสียชื่อเสียงแน่นอนเพราะฉะนั้นถ้าร้านกลัวร้านเอา gift voucher เอาบัตรคูปองให้เอาบัตรส่วนลดให้ก็จะถือว่าเป็นความผิดสำเร็จแล้วมีโทษจำคุกไม่เกิน5ปีและปรับไม่เกิน 100,000 บาทแต่ถ้าเกิดว่าไม่กลัวไม่ยอมให้ก็เป็นความผิดฐานพยายามกรรโชกทรัพย์เพราะงั้นเนี่ยคุณผู้ชมคุณผู้ฟังครับเวลาที่เราจะไปติดต่อร้านไหนๆขอรีวิวก็ตามเนี่ยคุยให้ขาดคุยให้เด็ดเดี่ยวไปเลยแต่อย่าไปกรรโชกเขาแบบนี้เพราะว่ามันสุ่มเสี่ยงจะผิดกฎหมายเพราะที่พูดมาเนี่ยถ้าร้านเขาเอาเรื่องขึ้นมาเนี่ยครบองค์ประกอบความผิดทางอาญาแล้วนะครับก็ถ้าชอบก็กดติดตาม YouTube Channel Fanpage Facebook ทนายคู่ใจไว้ครับไม่พลาดทุกสาระดีๆครับสวัสดีครับ